กินข้าวและยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย คิดฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลเพื่อหา
ฮัลโหลมึง
ว่าไงสาว
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ my home
เบื่ออ่ะคิดถึงเขาอีกแล้ว
เศร้าอีกแล้วแม่
ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอ่ะฟุ้งซ่านอ่ะ
อ่ะ ก็ได้ดิ ก็อาบน้ำแต่งตัวเลยเดี๋ยวไปรับจ้ะ
อ่ะจริงปะเนี่ย
เออเดี๋ยวไปรับอาบน้ำแต่งตัวเลยแม่
เอ้ยเลิศว่ารอเลยพี่สาว
ตลอดอยู่แล้วแม่
เจอกันจ้า
ทานได้
ค่ะตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว เพื่อนมารอแล้ว <laughs> สายแล้ว โอเคขึ้นรถกันดีกว่า รอดูเพื่อนด่าเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอชานิดนึงเพื่อนเศร้าอ่ะ
อีควาย ขอ challenge สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนก่อน ฮัลโหลเจอเพื่อนแล้วนะคะ
ช้ามากค่ะ
โอ้ยก็ฉันอกหักอะอย่าพูดมากได้ปะ
เศร้ายังไงเศร้าเศร้าก็ต้องไปป่ะ
เออเขาก็เพื่อนพาเที่ยวเลย
เออ ก็ไปคาเฟ่ไปชิค
จำไว้ว่าเพื่อนก็คือเพื่อนค่ะ
นี่ไม่มีบทเหรอแม่
เพื่อนก็คือเพื่อนค่ะจำไว้ ตอนนี้นะคะเราถึงกันที่หน้าคาเฟ่แล้วนะคะ บรรยากาศดีเวอร์เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า นะคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านกันแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูเนาะบรรยากาศดีปะ
ดีมากแต่แดดร้อนไปหน่อย
แต่แดดร้อนไปหน่อยเนาะอันนี้ร้อนจริงพูดเลย ค่ะก็ ตอนนี้นะคะมาถึงคาเฟ่แล้วนะคะบรรยากาศดีมาก คือกินน้ำหมดแล้วมันร้อนน่ะแต่แบบบรรยากาศมันดีมากแบบ ใครที่มาอ่างทองนะคะ สามารถแวะมาเที่ยวได้นะคะที่อ่า Monster Cafe นะคะ Monster Cafe อ่างทองนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะ ค่ะก็เรียกได้ว่าที่เอ่อ Monster Cafe นะคะเหมาะแก่การถ่าย ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ แบบ feel สวย feel อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าแบบ เฮ้ยบรรยากาศมันดี ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ในแบบศาลาอะไรเงี้ย ตอนนี้เพื่อนๆฉันก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นี่นะคะนางกำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยโพสใหญ่ สวยไม่ไหว นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ